ต้อนรับเข้าสู่เพจ Jack Story 04 นะครับผม วันนี้นะครับผมสำหรับใครนะครับผมที่สมัคร LINE MAN มาแล้วนะครับผมแล้วก็ผ่านแล้วนะครับผมกดรับงานไม่ค่อยติดนะฮะ นะครับผมวันนี้เรามีเทคดีๆนะครับผมในการเปิดหมวดของพัฒนานะครับผมเป้าเล็งที่เราใช้นะครับผมสำหรับมือใหม่เนาะนะครับผม ที่โทรศัพท์ไม่แรงนะครับผมแล้วก็ เน็ตไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับผมสามารถรับงานได้แบบรวดเร็วนะครับผม เรามาดูกันนะครับผมว่าในการเปิดหมวดพัฒนานะครับผม ของแต่ละโทรศัพท์นะครับผมขอบอกก่อนนะครับผมว่า มันใช้ไม่เหมือนกันนะครับผมของแต่ละโทรศัพท์นะ อันดับแรกนะครับผม เรามาที่ การตั้งค่าเลยนะครับผมก็ไปที่การตั้งค่านะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาให้สุดนะครับผม กดเข้าไปที่คำว่าระบบนะฮะ แล้วก็คำไปที่เกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับผม โอเค โทรศัพท์ที่ผมใช้นะครับผมก็ใช้ CPU นะครับผม MT6830 นะครับผมแล้วก็เวอร์ชันของ Android เวอร์ชัน11 นะครับผม RAM ของเครื่องนี้นะครับผมเป็น RAM 4 GB นะครับผมพื้นที่เก็บข้อมูล 128 GB นะครับผม แล้วเราก็คลิกเข้าไปนะครับผมที่ หมายเลขผู้สร้างนะครับผม คลิกเข้าไปโอเค มันถามว่าเราจะอนุญาตนะครับผม ให้เปิดโหมดพัฒนาหรือไม่นะฮะ เราก็กดตกลงไปเลยนะครับผมแล้วก็ใส่รหัสนะครับผม รหัสโทรศัพท์ของเรานะครับผมที่เราปลดล็อกหน้าจอหรือว่าอะไรเนี่ยนะครับผม ใส่ไปนะครับผม โอเคนะครับผมมันจะขึ้นว่า คุณเป็นผู้พัฒนาอยู่แล้วนะครับผมเปิดบัญชีโทรศัพท์แล้วก็แบ็กกลับมาเลยนะครับผม ตอนนี้นะครับผมหมวด สำหรับนักพัฒนามาแล้วนะครับผมเราก็เข้าไปที่หมวดสำหรับนักพัฒนาครับผม แล้วก็เลื่อนลงมานะครับผม เลื่อนลงมาเลื่อนลงมานะครับผม เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ เลื่อนลงมานะครับผม ให้ปิดนะครับผม ให้ปิดขนาดหน้าต่างและภาพเคลื่อนไหวนะครับผมให้กดปิดไปเลยนะครับผมอัตราสลับภาพและความเคลื่อนไหวนะครับผมกดปิดไปเลย นะครับผม ความเร็วตามผู้สร้างกำหนดนะครับผม กดปิดไปเลยนะครับผม ทีนี้โทรศัพท์ของเรานะครับผมก็จะ ยังไงคือกดรับงานได้ดีขึ้นนะครับผมคือมันปิดภาพเคลื่อนไหวปิดแอปพลิเคชันนะครับผมเหมือนภาพเคลื่อนไหวที่มัน slow motion ขึ้นมาอะไรแบบนี้นะครับผม มันก็จะปิดไปนะครับ แล้วก็เป้าเล็งนะครับผม สำหรับเป้าเล็งนะครับผมที่ผมใช้เนาะ สำหรับมือใหม่นะครับผม อันนี้นะครับผม โอเคนะครับผมเป้าเล็งที่ผมใช้เข้าไปที่ Google Play ก่อนแล้วกันนะครับผม ให้พิมพ์คำว่าเป้าเล็งฮะ เป้าเล็งนะครับผม อันนี้นะครับผมเป็นเป้าเล็งที่ผมใช้นะผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะแต่รู้สึกว่าแอปพลิเคชันนะครับผมของมันนะครับผม มีคะแนนรีวิว 4.5 ด้วยนะครับผมคะแนนแอปพลิเคชันของมันก็ดีนะครับผมใช้เป้าเล็งอันนี้รู้สึกว่า ก็คือมันกดงานได้ดีขึ้นนะครับผมดีกว่าเราไปจิ้มมั่วๆเนาะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับผม โอเคอันนี้ผมตั้งค่ามาเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับเป้าเล็งเนาะในการรับงานของ LINE MAN นะครับผม แล้วก็ อันนี้นะครับผมให้เราเลือกจุดเนาะ มีให้เราแบบ เลือกว่าเราจะเอาเป้าแบบไหน ปรับขนาดนะครับผมว่าจะเอาขนาดไหนสีอะไรนะครับผมปรับไซส์ได้หลายอย่างนะครับเดี๋ยวผมกดสตาร์ทให้ดูนะครับผม เป้าเล็งนะครับผมมันก็จะล็อกอยู่ทาง ขวามือของผมนะครับผมที่อยู่ที่หน้าจอเนาะ